สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ปู่ ปู่ปาริจิตปรากฏตัวอีกแล้วบนภู
กดทุกช่องเลยเนาะโอ้นะครับผมเกิดอัศจรรย์อีกแล้วครับผมนี่
บน จ้ะ
เออเกิดอัศจรรย์ที่
บนบนบน
นานๆนะกว่าจะ
บ้านลุงพล
ภู
เห็นน่ะ
ปู่ปาริจิต
จ้
เนี่ยค่ะ
แผงฤทธิ์อีก
า
สวย
แล้วนะครับผม
จ้าอยู่บนบนภู
อืมหืม
เนี่ยเมฆสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เนาะบนภูหลวงอีกแล้วแต่หันหน้าไปทางตะ
เนี่ยค่ะพาเอฟซี มาดู
ตะวันออกเนาะ
ครับ
ใช่ไหมนี่ ใช่
แม่นแล้วครับเด็ก
นี่ค่ะคือเมฆที่สวยมากเลย
อ่า
โอ้นี่ครับ
นะคะ
นั่นแหละมาดูมาดูค่ะช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวพา เอฟ ซี มาดูเมฆ
จะมา
ครับโอ้
ดูมหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวยงามมากเลยนะคะ
ปู่
กดไลค์กดแชร์ให้
ถ่ายเป็นภาพนั้นไว้ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสหน่อยเด้อ
น้ำส้มน้ำส้ม เนี่ยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ
ป้าแตนไปไหนไป ไปสกลกับน้องเมย์ครับผม
เนี่ยค่ะ
ตรงไหนเสียนเพิ่น
นี่
ตรง อุ๊ย เหมือนตาเนาะนี่
สวยสวยแม่แม่คำใสเห็นไหม
จ้าเหมือนตาเลย
แม่คำใสเห็น
ท้องฟ้า
ค่ะ
เหมือนหนูไหม
สวยงามใช่ครับท้องฟ้าสวยงามมากๆ
เห็นจ้า
เออ
เลยครับผม
แม่เห็นเมฆไหม
นี่ครับผม
มันใหญ่ทึบขึ้นไปเห็นไหม
เห็นเห็นจ้ะ
แม่ดูจากภาพเนี่ยเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เตี้ย แม่ต้องดูตรงนี้
ก้อนเมฆก้อนนี้ใหญ่มากๆเลย
จ้า
นี่นะครับ
โอ้โห
ไม่เอาไปข้างบนค่ะ นะคะ
มาเด้อ มาเด้อ
ถ่ายถ่ายข้างบนค่ะถ่ายข้างบนค่ะ
มาดู มาดู
นะคะถ่ายเห็นข้างบนนะคะ ไอ เอฟ ซี ดูข้างบนค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ
นี่นะครับ
ปู่ปรากฏขึ้นอีกแล้วค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ
นี่นะครับเอ่อ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับต้นฮักกกอกนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
จ้าอันนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสกกอกด้วยเด้อ
สวยงาม พา เอฟ ซี มาดูเมฆนะคะเนี่ย
อันนี้ก็เสียนปู่ค่ะ นี่เสียนปู่ค่ะ ปู่ค่ะ ปู่ปริกิตเรานะคะ
ตอนนี้ให้เอฟซี
ประจำอยู่ที่กกอกเรานี่แหล
ดูเมฆนะคะ
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับดูได้
ะ แต่ว่าอันนี้ปรากฏกาย
ดูเมฆค่ะ
ความสวยงามของเมฆนะครับ
เมฆขึ้นอีกแล้วค่ะ สวยงามมากเลย บนภู
เห็น
<coughs> บนภูหลวงนะคะ นี่ภูหลวง อันนี้ก็ก้อนนี้ก็
ยายคำใส ขอถามหน่อยค่ะ ยายเห็นเป็นตัวไหน ยายเห็นไหมคะ
เห็นตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนคะ ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้นี่บนภูเหล็กไฟ อันนี้ก็ อันนี้
นี่นะคะ อือหือ
ก้อนเมฆใหญ่เนาะ อันนี้ก็
นี่ค่ะท้องฟ้าสวยงามมากๆเลย
โอ้ย อันนี้ก็
ซึ่งหาดูได้ยากยิ่ง
เห็นตัวอันนี้เหรอคะนี่ อันนี้ก็เหมือนค่ะ
เห็นไหมเลข
นานเห็นเห็น
เห็นไหมเลขตัวไหนจะเห็น
นะครับ
เออความ
เมื่อเข้ามาดูมาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์
นี่นะคะ
พาเอฟซี
กดแชร์ให้ต้นฮัก
มาดูเมฆ
ใครที่เข้ามาดูมาชมก็สังเกตดูดีๆนะคะว่า
กกอกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
สวยมากเลย
เป็นตัว ค่ะสวยนะคะ ท้องฟ้าสวยนะคะ โอ้โห กดกลางนะคะ แต่กล้องกลับมา
ต้นต้น ถ้าเราจะเลิกก็กดตรงนี้บอก
ใช่ครับ กดสีแดงซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ่า จ้า อันนี้เห็นเห็นเหมือนแม่เห็นไหมนี่เหมือนตีน
ไหนแม่
นี่
ครับ
นั่นล่ะ
ตีนเพื่อนเนาะ
จ้า
ใช่
อันนี้ก็ตาเพื่อนเนาะ
ครับ
โอ้โห มาเด้อมาเด้อมาช่องป้าคำใสกกอกนะคะมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ครับผมต้นฮักกกอกนะครับ เมื่อดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์
โอ้โหสวยมากเลย
และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
เหมือนหันหน้าใส่กันเลยเนาะ <coughs> เหมือนกับว่า เหมือนก็จะว่า เพราะว่า องค์หนึ่งนี่ก็หันหน้าใส่กันเนาะ
ครับผม
จ้ะแล้วก็ก้อนเมฆก็กั้นไง เหมือนทำท่าจะดูกันเขม่งเลยนะคะ
ครับผมนี่นะครับ
จ้องตาเขม่ง เหมือนก็ว่าจ้องตากันค่ะแต่ว่ามันก็มี ภูเขากั้นอยู่ค่ะ มันก็ว่าเสม็นกันน่ะ มีอะไรจะเกิดขึ้นอีกเนาะ
นี่นะครับเป็นความงดงามจากธรรมชาตินะครับ
จ้า จบลงแค่นี้เนาะค่ะป้าคำใสกกอกมาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สงสารคนแก่บ้างทำก็ทำไม่เป็น เขาเปิดให้ก็ถ่ายได้แค่นี้ละค่ะ